ว่าจะจ่ายเงินไม่ทัน ถ้าติดขัดอะไรอุทธรณ์ได้นะครับ ได้ไหมเนี่ย สมัครยังครับ ครับ เรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานท่านสุรชัยชัยตระกูลทอง ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านดรสุเทพชินวงศ์ ท่านคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทุกท่าน ท่านปลัดกระทรวงแรงงานท่านสุทธิสุโกศล ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านธวัชชัยศรีทอง ท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านจิรพรบุญยฤทธิ์ ท่านรองอธิบดีกรมจัดหางานนะครับท่านนันทชัย ท่านผู้ตรวจราชการกรม สำนักงานประกันสังคมท่านศักดินาถ สนธิศักโยธิน ท่านราชการนะครับของกระทรวงแรงงานท่านนายอำเภอเกาะสีชังนะครับท่านอิทธิพงศ์จักรีมงคล ท่านกำนันตำบลท่าวงนะครับ ท่านสรสิทธิ์เพตา แล้วก็ท่านปลัดเทศบาล นะครับของเทศรักษาการนายกเทศมนตรีตำบลเกาะสีชังนะครับท่านนวธรธนเศรษฐ์แล้วก็พี่น้อง ของชาวเกาะสีชังที่เคารพทุกท่านครับ ผมเองนั้นนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาที่เกาะสีชังแห่งนี้นะครับ และได้มาพบปะกับพี่น้อง ประชาชน ชาวตำบล ชาวเกาะสีชังนะครับ และการตรวจเยี่ยมการรับสมัคร ในการประกันตนในมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่อำเภอเกาะสีชังในวันนี้นะครับ ครับขอเรียนนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งท่าน ดูแลกำกับกระทรวงแรงงาน ท่านให้ความห่วงใยพี่น้องประชาชนคนไทยทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับซึ่ง ที่ผ่านมานั้นสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่ผ่านมา ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่ที่ มีความเสี่ยงหรือพื้นที่สีแดงเข้ม อย่างจังหวัดชลบุรี มีความลำบากในส่วนของการดำรงชีวิตในส่วนของการทำมาค้าขาย นโยบายรัฐบาลนะครับซึ่ง ท่าน นายกรัฐมนตรี ได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานสำรวจ พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่สีแดง หนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดชลบุรีและอำเภอเกาะสีชังก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับท่านนายกต้องการให้อาชีพอิสระ ร้านอาหารซึ่งนั่งทานไม่ได้ในพื้นที่สีแดงหรือจะเป็นพวกสกายแล็บรถมอเตอร์ไซค์ที่
ครับ
ที่เขาไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ระหว่างนี้
ครับ
และในส่วนของนักท่องเที่ยวขึ้นมาไม่ได้เพราะเป็นช่วงจังหวะ สามทุ่มก็ต้องปิดแล้วอะไรต่างๆก็ทำให้การรายได้ต่างๆลดลงประมงก็ลำบาก เพราะนักท่องเที่ยวไม่มาประมงก็ขายปลาไม่ได้ นะฮะก็เลยมันเป็นวงจรเศรษฐกิจวันนี้ก็เลยท่านนายกก็เลยมองว่า
ครับ
ให้อาชีพอิสระ มาสมัครมาตรา สี่สิบ ผมเลยขึ้นมาทำประชาสัมพันธ์แล้วก็คาดการณ์ว่า บนเกาะสีชังน่าจะเป็นหลักพันหลายหลายพันคนเพราะอาชีพส่วนมากส่วนหลักเป็นประมงหมดเลย
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นโยบายที่นายก ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโฟกัสไปถูกเป้าหมายนะครับ
ครับ